รถเข้ามาหนึ่งคันนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็น เอฟ ซี นะครับ วันนี้จัด X Series สี่ ประตูเกียร์ออโต้ครับพี่ปีสิบแปด ไมล์แค่ สี่หมื่น เท่านั้นนะครับ ได้เกียร์ออโต้ปีสิบแปด สวยๆ ไมล์น้อยแล้วคือรถผมบอกเลยว่าสภาพนี่คือแบบ ไมล์สวยสุดจัดนะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะ ใครที่เป็น เอฟ ซี นะครับ หรือเห็นคลิปนี้นะครับ แล้วสนใจ X Series คันนี้นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้ที่ผมขึ้นโชว์ไว้ตรงมุมด้านซ้ายนะครับ หรือว่าเบอร์โทรก็จะเป็น ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม คันนี้ผมบอกเลยว่านางฟ้ามาก นะเอาช่างมาตรวจเอาใครมาตรวจก็ได้นะ สวยจัด นะครับ นี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์กระจังหน้าต่างๆเป็นสีส้มนะครับ ตัดกับสีเทา ถ้าเป็นอ่าถ้าเป็น Stealth มันจะเป็นสีดำตัดโครเมียมเนาะ นะครับ คันนี้คือเดิมสวย อันนี้คือเดิมสวยชุดกันชนด้านหน้าชิดเลยนะครับ แล้วก็ กาตัวที่เป็นเขาเรียกอะไร ซีโคนหรือยางเนี่ยยางที่ติดตามพวกเนี้ย คือเดิมโรงงานเลยนะดูสังเกตได้เลย นะครับ ถ้าของใหม่มันก็จะขาว แต่ถ้าเป็นสีดำมันก็จะดำเลยล้อแม็กตัวนี้มันเป็นของปี ยี่สิบ นะครับ แต่ว่ามันเป็นของรุ่น X Series แล้วพอมันมาอยู่ในคันนี้มันก็ดูเท่ไปอีกแบบนึงนะ เดี๋ยวยางตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางเป็นปี สิบแปด ดูช่วงล่างพี่ เดิมแห้ง นะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าเนาะโลโก้ Highlander ด้านข้างอยู่ครบนะครับ และเห็นเหลี่ยมไหม เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้นะครับ ยาวไปจนถึงเหลี่ยมประตูด้านหลัง สุดๆพี่ นะ ติดฟิล์มมีกันสาดเรียบร้อย ฟิล์มเราเพิ่งติดให้ใหม่ด้วยนะในคันนี้ ฟิล์มเพิ่งติดให้ใหม่ นะครับ ภายในก็สวยนะครับ แผงประตูมีโลโก้ตัว X อยู่ นะครับตัวรถทุกคันนะรับประกันโครงสร้างนะครับ ว่าไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับ มีใบตรวจรถใบเซอร์ให้นะครับ พี่คันนี้ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจรีบโทรเข้ามาได้เลยนะ ศูนย์ เก้า หก ห้า สาม ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัด นะครับ จริงๆ จองรถออนไลน์ได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน นะครับมาไม่มีเรียกเก็บเงินแต่อย่างใดนะ จองรถก็เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาท โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัท นะครับ สะดวกสบายพี่ปลอดภัยมีเอกสารจองรถให้ชัดเจน นะครับเนี่ยปุ่มปรับกระจกกระจงกระจกทุกอย่างคือเดิมหมดนะ รถเลขไมล์แค่ สี่หมื่นหนึ่ง มีล็อกความเร็วให้ หนังพวงมาลัยคือหนังเดิมโรงงานเลยนะ หนังเดิมโรงงานเลยนะ สวยมาก นะครับ ปุ่มต่างๆ ไม่มีถลอกลอกล่อนเลย นะ ปุ่มแบบเดิมหมดเลย หน้าจงหน้าจอก็เป็นจอเดิมโรงงานนะครับ มีแสดงผลกล้องถอยแล้วก็ต่อบลูทูธนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ นะ รับสายวางสายทำได้หมด แอร์เป็นอนาล็อกนะครับ เกียร์เป็นอัตโนมัติ หนึ่งจุดเก้า ปี สิบแปด พี่ราคา ห้าหกเก้า พี่จะหาที่ไหน เนี่ยรถเลขไมล์ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบเจ็ด กิโล การันตีไมล์แท้ การันตีโครงสร้าง การันตีทุกอย่างนะครับ ตัวโครงสร้างนี่รับประกันตลอดอายุการใช้งานเลย ภายในสวยนะครับ ตัวเบาะเขาก็จะปักโลโก้คำว่า X Series อยู่ ปักคำว่า X Series ไว้ นะครับ นี่เบาะก็ตึงๆ ตึงๆ นะครับ ไม่มีแบบฉีก ไม่มีแบบขาดซอก A ซอก B ดูได้เลยครับ สวยจัด นะครับคันนี้ นะ ให้ไวนะพี่ให้ไวนะ D-Max X Series หนึ่งจุดเก้า นะดูภายในแล้วก่อน คราบยงคราบยันอะไรไม่มีเลยบนหลังคามี sound light surround มาให้ด้วย นะครับ นะผมอยากกลับมาขายอีซูซุดีๆเหมือนเดิมนะครับนะ ใครสนใจนะครับเห็นคลิปนี้นะครับหรือจำเสียงผมได้นะครับหรือติดตามกันอยู่ก็ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และช่วงนี้ผมว่า YouTube ก็น่าจะเงียบๆไปมั้ง นะแนวหลังคาคือเดิมหมดเลยนะ ดูได้เลยครับ เม็ดอาร์คคือเดิมครบหมด นะครับคนเดี๋ยวนี้ก็จะไปดูแอปดำกันหมด นะครับช่องแอปดำผมก็มี นะครับก็ชื่อ เนส ออโต้คาร์ เหมือนกันนะฝาก search ไว้ด้วย ดูแนวซิลิโคนนะครับแต่ใน YouTube เนี่ยผมอาจจะ ถ่ายละเอียดกว่านะครับในช่องดำผมอาจจะแค่แบบ ถ่ายแค่แบบเร็วๆให้ดูว่ารถสวยนะครับมี roll bar มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับมี roll bar มีอะไรให้เรียบร้อย X Series โหหล่อจัด นะดัมเบรกแล้วก็พ่นให้นะตัวด้านหลังพ่นกันสนิมให้ นะครับด้านหน้าเป็นซิสเบรกด้านหลังเป็นดัมเบรกยางเราเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนก่อนส่งมอบ นะเรามีจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดทั่วประเทศเรามีไฟแนนซ์รองรับทุกธนาคารครับ มีเครดิตไม่มีเครดิตก็จัดได้แล้วตอนนี้ผมบอกเลยว่าติดต่อด่วนๆถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ นี่เป็นไง สวยปิ๊งรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีเสรีไทยหกสิบสี่นะครับด้านหน้านั้นเป็นถนนใหญ่ เป็นถนนใหญ่ซอยหกสิบ หกสิบสี่นะของเราเนี่ยอยู่เกือบท้ายซอยเราเป็นขงเบ้งสาขาสองนั่นเอง นะครับ นะไม่ใช่ว่าบริษัทอะไรเพิ่งเปิดไม่รู้จัก เอส พี คาร์ หนึ่งแปดหกนะผมเปลี่ยนชื่อเฉยๆเพราะว่า จริงๆแล้วคือขงเบ้งนั่นเอง นะครับแต่ว่า ผมเปลี่ยนชื่อเพราะว่าไม่งั้นมันจะไปซ้ำกันแค่นั้นเอง นะครับนี่โครงสร้างเดิมๆสวยๆด้านท้าย นะสองฝั่งเป็นเหมือนกัน นะครับสองฝั่งเป็นเหมือนกัน นะครับดูดิในเม็ดอาร์คต่างๆนะครับบริษัทเปิดมานานแล้วครับน่าจะ ประมาณสามสิบปีได้นะครับนี่ดูช่วงล่างแห้งๆเดิมๆนะเดือนที่แล้วสาขานี้ก็ปิดยอดไปสิบเจ็ดคันนะครับใครที่เป็น เอฟ ซี ที่ซื้อรถไปแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย นะครับ นะสาขาใหญ่ก็ปิดยอดไปประมาณ เกือบร้อยนะ ที่นี่ก็ เอ่อที่รถจอดที่เนี่ยมันจอดประมาณสี่สิบคันเนี่ย นะครับแต่รถแบบเวียนกันหมดเลยนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆสาขาใหญ่นั่นแหละห่างกัน ไม่กี่ซอย ห่างกันหกซอยแค่นั้นเอง นะครับ ห้องเครื่องห้องคงห้องเครื่องดูฝากระโปรงฝากระโปรง น็อตไม่มีขยับ แก้มข้างเดิมหมด นะครับปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส ต่างๆเดิมครบหมด ดู สวยขนาดนี้พี่นะรีบโทรเลยดีกว่านะครับ add ไลน์ก็ได้นะครับกดตรงเพิ่มเติมนะครับถ้าใครพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไม่เป็นนะครับ มันจะมีลิงก์เนาะผมส่งลิงก์ไว้นะครับสามารถกดแล้วเด้งเข้าไปหน้าไลน์แล้วก็เป็นเพื่อนกันได้เลย ตัวรถรับประกันให้นะครับมีประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วยนะครับผม ไม่ต้องห่วงพี่ซื้อรถออนไลน์เหมือนเดิมสบายใจเหมือนเดิม นะครับอย่างล่าสุดเมื่อวานก็ปล่อยไปหนึ่งคัน Honda Jazz ลูกค้า จองออนไลน์เข้ามานะครับ ก็ไม่ได้ไม่ได้เห็นรถแต่เห็นคลิปเห็นรูปแล้วก็มาเดินทางมารับรถเมื่อวานก็ซื้อพิซซ่ามาฝากด้วยก็น่ารักมากๆแล้วใครอยากเป็น เอฟ ซี กันนะ ฝากกดติดตามแล้วก็สนใจรีบโทรเข้ามา X Series หนึ่งจุดเก้า เกียร์ออโต้ปี สิบแปด ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ